วันนี้เรามา checklist กันดีกว่านะครับว่าเรามีความคิดจนหรือว่าความคิดรวยมากกว่ากัน ถ้าเกิดว่าเราจับได้ทันว่าเรากำลังมีความคิดจนมากกว่า ให้เราเนี่ยรีบกลับลำมาสร้างความคิดรวยกันนะครับ คนจนชอบมีข้ออ้าง คนรวยชอบทำทันที คนจนบอกว่าความสำเร็จเนี่ยเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน แต่คนรวยบอกว่าความสำเร็จก็คือตอนนี้ คนจนชอบกล่าวโทษคนอื่น แต่คนรวยเขาจะชื่นชมคนอื่น คนจนใช้จ่ายเงินเนี่ยแบบไม่มีการวางแผนทางการเงิน แต่คนรวยบริหารจัดการเงิน ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างรู้คุณค่า คนจนจะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงและกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าคนรวยชอบการเปลี่ยนแปลงเพราะว่านั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่จะนำพวกเขาไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้น คนจนชอบวิ่งหนีปัญหาและไม่ชอบเผชิญหน้ากับปัญหา แต่คนรวยชอบปัญหาเพราะว่าถ้าแก้ปัญหาได้แล้วก็จะสร้างความมั่งคั่งได้มากขึ้น คนจนชอบต่อต้าน ชอบย้อนแย้งคนอื่น ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น มีแต่บอกว่าคนอื่นไม่ดี คนอื่นไม่เก่ง แต่ตัวเองเนี่ยยังไม่มีผลลัพธ์ ในขณะที่คนรวย นอบน้อม พร้อมเรียนรู้แล้วก็ชื่นชมผู้อื่น ชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จกว่า คนจนเมื่อมีเงินก็เอาไปใช้จ่าย ไม่เคยลงทุน ไม่เคยเก็บเอาไว้ ไม่อยากจะหักรายได้ออกมาเพื่อเก็บออม ในขณะที่คนรวย เวลามีรายได้เข้ามา เขาจะเก็บออมก่อนหรือว่าบริหารจัดการเงินก่อน และเมื่อมีเงินเข้ามา ก็จะเอาไปลงทุนก่อน เพื่อให้เงินเติบโตและงอกเงย คนจนใช้เวลาในการใช้ชีวิตมากกว่า พักผ่อนมากกว่า เอาแต่สบาย ในขณะที่คนรวยทำงานหนักเพื่อสร้างระบบ และแน่นอนว่าเขาใช้เวลาเพียงช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้นที่ทำงานหนัก นอกจากนั้นเขาก็สร้างระบบเพื่อทำเงิน และพวกเขาก็ค่อยใช้ชีวิต คนจนรีบร้อนอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ ก็เทอย่างเดียว ฉันไม่ทำมันต่อแล้ว ฉันล้มเลิก ฉันเททุกอย่างเลย แต่คนรวยยืนหยัดจนกว่าจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คนจนใช้เวลาเรื่อยเปื่อย แล้วก็เปล่าประโยชน์ไม่มีคุณค่า แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆ ในขณะที่คนรวยโฟกัสไปที่ความร่ำรวย ความสำเร็จ และทุกเวลาก็คือเงิน คนจนไม่ชอบเรียนรู้ด้านการเงิน บอกว่ามันเสียเวลา ไม่รู้จะเรียนรู้ไปทำไม เงินก็ไม่มี แต่คนรวยอยากมั่งคั่งร่ำรวย ก็เลยเรียนรู้เรื่องการเงิน เพื่อให้ตัวเองเก่งการเงิน แล้วก็ร่ำรวย คนจนชอบบอกว่าเอาไว้ก่อน รอก่อน เดี๋ยวก่อน คนรวยชอบบอกว่าตอนนี้ล่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้ว คนจนคิดว่าต้องทำงานหนักจึงจะได้เงินมา ต้องทำเยอะๆในปริมาณมาก ในขณะที่คนรวยใช้เวลาน้อยสุด วางระบบให้มากสุด วางแผนให้มากสุด แล้วก็ใช้เงินทำงาน คนจนใช้เวลาและแรงงานแลกรายได้ แต่คนรวยขายศักยภาพเพื่อสร้างเงินจำนวนมหาศาลให้กับตัวเอง คนจนรายได้คือความมั่นคงและปลอดภัย พวกเขามักจะมีรายได้เพียงช่องทางเดียว ในขณะที่คนรวยกระจายความเสี่ยงโดยการที่ลงทุนหลายที่ ลงทุนหลายช่องทาง คนจนตกเป็นทาสของเงิน คนรวยเป็นเจ้านายของเงิน คนจนไม่ชอบเรียนรู้ทักษะในการสร้างเงิน เพราะว่ารีบเร่ง รีบด่วน พวกเขาจึงมักลงทุนกับสิ่งที่มักง่าย แต่คนรวยสร้างทักษะที่เรียกว่า skill set mindset และทักษะที่ทำเงิน คนจนคิดว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องเรียนรู้งบการเงินและภาษี คนรวยคิดว่ามันจำเป็นอย่างมากที่ต้องเรียนรู้งบการเงินและภาษี คนจนขี้กลัวและไม่กล้าเสี่ยง ในขณะที่คนรวยกล้าเสี่ยงแล้วก็บริหารความเสี่ยง คนจนมีเงินก็ใช้จ่ายและสร้างหนี้สิน ในขณะที่คนรวยมีเงินนำเงินที่หามาได้ไปสร้างธุรกิจเพิ่ม ลงทุนเพิ่มในสินทรัพย์ เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้น เป็นต้น คนจนชีวิตของฉันขึ้นอยู่กับโชคชะตา รู้สึกว่าเป็นเหยื่อถูกทำร้ายตลอดเวลา คนรวยเชื่อว่าฉันไม่เชื่อโชคชะตา แต่ฉันนี่แหละกุมชะตาชีวิตของตัวเอง คนจนแม้จะมีโอกาสก็มองทุกอย่างเป็นปัญหาไปได้หมด ในขณะที่คนรวยแม้จะมีปัญหาก็มองทุกอย่างเป็นโอกาสได้ คนจนสนใจรายได้จากการทำงาน คนรวยสนใจรายได้จากทรัพย์สิน คนจนทำงานเพราะได้รายได้ แต่คนรวยทำงานเพราะว่าพวกเขามี passion แล้วก็รักมัน คนจนไม่ชอบเล่นเกมการเงิน แต่คนรวยชอบเล่นเกมการเงิน และต้องเล่นเพื่อชัยชนะเท่านั้น คนจนแค่อยากรวย แค่อยากมีเงินให้มั่นคงและปลอดภัย คนรวยทุ่มเทที่จะรวยและใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ คนจนไม่ชอบฝึก ไม่ชอบทำ ไม่ชอบใช้เวลาในการลงมือทำ แต่คนรวยเต็มใจที่จะทำทุกอย่างให้ตัวเองร่ำรวย คนจนมีทัศนคติแบบล้มเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คนรวยสร้างความเชี่ยวชาญ มีทัศนคติแบบตั้งใจ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ คนจนไม่ชอบใช้เวลาให้กับการฝึก การลงมือทำ การทำงานหนัก ในขณะที่คนรวย เต็มใจให้ระยะเวลาช่วงหนึ่งของชีวิต ลงทุน เรียนรู้ ทำงานหนัก แล้วก็ฝึกเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น จากนั้นก็แค่สร้างระบบแล้วก็ใช้ชีวิต คนจนชีวิตมีแค่ฉันเท่านั้น คนรวยชีวิตมีทั้งฉันและผู้อื่น ยิ่งช่วยคนอื่นมากเท่าไหร่ ยิ่งสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น คนจนมีอีโก้สูง ฉันรู้แล้ว ฉันเก่งแล้ว และคิดไปว่าตัวเองรู้รอบตัว แต่คนรวยเรียนรู้อยู่เสมอ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และอ่อนน้อมถ่อมตน คนจนคิดถึงแต่ความกลัวและคิดถึงการสูญเสีย คิดถึงความเสี่ยง คิดถึงอุปสรรคปัญหา คนรวยมุ่งความสนใจไปที่โอกาส ผลลัพธ์ที่ต้องการ และความเป็นไปได้ คนจนใช้เวลาและพลังที่มีไปกับการคิดถึงความกลัว ความเป็นไปไม่ได้ แต่คนรวยใช้เวลาและพลังที่มีไปกับการคิด การลงมือทำ และการก้าวไปสู่โอกาส คนจนอยากร่ำรวยแต่ไม่ชอบคนรวย ต่อต้านคนรวย ในขณะที่คนรวย ชื่นชมคนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จ คนจนมองว่าคนรวยคือคนโลภมาก คนรวยมองว่าคนรวยคือคนที่เขาสร้างชีวิตด้วยความรับผิดชอบตัวเอง คนจนกลัวการขาย กลัวการถูกขาย ในขณะที่คนรวยเต็มใจขาย กล้าขาย นำเสนอคุณค่าของตัวเอง และขายอย่างเต็มที่ คนจนไม่กล้าลงทุนความรู้ให้กับตัวเอง พวกเขาคิดว่ามันราคาสูง มันแพงจนเกินไป พวกเขาคงไม่มีโอกาส ในขณะที่คนรวย ไม่ว่าจะเกิดอะไร ฉันต้องได้เรียนรู้สิ่งนี้ ฉันเต็มใจและทำทุกอย่าง ให้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่ทำให้ฉันเนี่ยก้าวหน้า พัฒนา และมั่งคั่ง คนจนมีแต่แรงกดดันเมื่อต้องเจอปัญหา ในขณะที่คนรวยมีทักษะเกี่ยวกับการรับมือกับปัญหา คนจนคิดและทำ คนรวย คิด วางแผน วางกลยุทธ์ และลงมือทำ คนจนเปลี่ยนใจ เปลี่ยนเส้นทางได้ทันทีเมื่อเกิดอารมณ์และความกลัว ในขณะที่คนรวยมุ่งไปข้างหน้า แม้ว่าพวกเขาจะหวาดกลัว แต่พวกเขายังคงยืนหยัดอยู่ในเส้นทางที่พวกเขาต้องการจริงๆ พวกเขาคิดถึงผลลัพธ์มากกว่าปัญหาซะอีก คนจนบอกว่าฉันมีเพียงทางเลือกเดียว ไม่ว่าเงินหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นสุขภาพ แต่คนรวยเลือกทุกอย่าง เขาสามารถมีครบทุกอย่าง คนจนหมกมุ่นอยู่กับอดีต ความผิดพลาด ความล้มเหลว คนรวยเรียนรู้จากความผิดพลาด ความล้มเหลว เข้าใจ รับผิดชอบ และไปต่อ คนจนซ่อนตัวจากโลกความเป็นจริง คนรวยกล้าเผชิญหน้า กล้าแสดงตัว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ